อ่ะมาแล้วครับคลิปที่สอง เดี๋ยวเราจะพาลงไป ชม บรรยากาศด้านล่าง ว่าจะเป็นครัว เพิ่นเฮ็ดหยังกินนะครับ ยังไม่มีใครตื่นนะครับ ซ้อมกันเกือบสว่างนะครับเมื่อเช้าแต่วันนี้รันตั้งแต่ ฉากแรก ตั้งแต่แรกจนถึง เต้ยลานะครับวันนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้ต้องรื้อเวที นะครับ หรือเวที งานใหญ่เลย งานช้างเลยนะนี่ โอ้ย โอ้ ครับ ทำอะไร สวัสดีจ้า Good morning โอ้ กับข้าวเสร็จแต่เช้าเลย
เสร็จแล้วผม
ฮะ โอ้ฮอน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  เฮ็ดแล้วหรอบอก ฮะ ไม่ว่ามาจึงง่ายดอก อืม มองนี่คือมวนค่ะ ป๊าด อืม สุดยอดเลย สามห้าเจ็ดห้าพอ สามห้าเจ็ดห้าพอตัวนี้ ไม่ซื้อเยอะ โอ้ กันไก่กัดไก่ กันไกลกันไกลกันไกล โอ้ เป็นตะมวนเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แม่นค่ะเขาเจ้าหลายคน
โอ้ อืม สุดยอดมาก ฮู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  คนข้างในกับบุมบั่มบุมบั่ม เร่งแล้ว
แม่นค่ะมันสิใกล้แล้ว
มืออื่นมือฮื้อก็เปิดวงอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ของเฮาเด้อค่ะ
แม่นบ่
แม่นของวงสอง
อืม อ่าพี่น้องครับ พอลุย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  ลุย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  ยอดเลย สุดยอดนะสวัสดีครับ ลุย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 ถึงเช้าเลยครับ งานนี้สุดยอดนะสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้ เก็บขวดเหรอ เมื่อวานขายได้เท่าไหร่ โอ้ พอได้ใช้เนาะ สุดยอดเลย เอาสู้ต่อไป มือแรกก็เฮ่เฮา เฮ่แน่นอนละมือแรกฮะ <laughs> วันนี้ซ้อมใหญ่นะครับรันถึงสว่าง นะครับ ย้ำว่าถึงสว่างครับ จับเวลาพร้อมนะครับ อืม ก็จะออกมาเป็น วงเป็นอะไรที่สุดยอดนะพี่น้อง เก็บ พริกน้ำอะไรคือเป็นตาดีถึง อืม ถือไฟแห่งงามพี่น้อง ถือแดดแห่งงาม สวยนะสวยแบบ น่ารักมาก สวยแบบน่ารักน่ารักเนาะ เนาะ สวย
ขนาดเห็นซ้ำนี่นี่ก็ต้องถึงเบิด
อืม
ถ้าเกิดหมดเต็มนี่โอ้ยแบบสวยเลยแหละ
โอ้ สวยมากสวยมากอ้าวขอบคุณพี่น้อง งานกำไรด้วยเนาะ
เมื่อยแล้วเนาะ อันนั้นใส่เบิร์ดใส่เต็มเข้าไปเนี่ยโอ้ยอ่อนซ่อนเลย
มื้อแรงมั้งเขาจะเสร็จระบบ
แต่ถึงมือแรงจ้ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้รื้อไง
เนียน
รื้อมาไว้ตรงนี้
เมื่อคืนอยู่เด็กไปได้สัน
เขาอยู่หอดหาทุ่มเขาก็เมื่อ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแห่งทุกคนนะเฮงรวยๆครับวันนี้